วันนี้ Lung-Pho-Or มีโอกาสได้เดินมาชมบรรยากาศริมฝั่งชายทะเลฝั่งอ่าวไทย แถวจังหวัดชุมพร พบต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ อยู่คล้ายๆ กับต้นไม้ที่อยู่บนบกแถวบ้าน Lung-Pho-Or นะครับ เดินไปเดินมามันสวยงามนะครับ ก็คือเตยทะเลนั่นเองนะครับ เตยทะเล หรือว่าชื่ออื่นบางที่เขาเรียกว่าลำเจียกนะครับ ลำเจียก หรือว่าปาแนะ หรือปานันนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้พุ่มที่มีความสูงไม่เกิน 10 เมตรนะครับ แตกกิ่งก้านสาขามองดูเป็นกอ มีรากยึดเกาะนะครับ มีรากยึดเกาะ ชอบขึ้นตามชายทะเล เตยอันเนี้ยนะครับ ใบเดี่ยว มีใบยาวคล้ายๆ หอกนะครับ สีเขียวตามภาพเลยนะครับ ใบจะเวียนขึ้นไปจนถึงยอดนะครับ คล้ายๆ เตยเวียนนะ ทีนี้ดอกนี่จะออกเป็นช่อสั้นๆ นะครับ ออกตามซอกใบปลายกิ่งนะครับ ทีนี้ดอกที่มีแต่ดอกตัวผู้หรือดอกเพศผู้เขาเรียกว่าลำเจียก แหม มีความแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้ามีดอกเพศเมียเขาเรียกว่าเตยทะเลนะฮะ เตยทะเล ผลนี่จะรวมกันเป็นจุกนะ มองคล้ายสับปะรดนะ น่ากิน เมื่อแก่เนี่ยผลจะเป็นสีแสดนะ สวยงามมาก ขึ้นได้ดีในดินทราย ทนน้ำขังแฉะ น้ำเค็มนะครับ มีรากค้ำจุนอย่างที่เห็นนะ ทนต่อลม ชอบแสงแดดนะ พบขึ้นมากตามชายหาด ชายฝั่งทะเลพวกเนี้ย ประโยชน์ก็ปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ปลูกเป็นไม้ประดับ ใบนี่ใช้สานเป็นเสื่อ เป็นเครื่องจักสานอะไรได้นะครับ ทำเป็นเครื่องจักสาน เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ก็สวยงามนะ บางแห่งเขาก็เอาไปสานขายเป็นผลิตภัณฑ์ภายในท้องถิ่นครับ สวยงาม Lung-Pho-Or เห็นว่าสวยงามก็เลยเอาภาพมาฝากนะ ความแตกต่าง อย่างที่ว่าระหว่างลำเจียกกับเตยทะเล ลำเจียกก็คือมีเพศผู้อย่างเดียวนะ ถ้าเพศเมียเขาเรียกว่าเตยทะเล นี่คือความแตกต่างนะ แต่ที่ Lung-Pho-Or มาฝากก็เห็นว่ามันเป็นไม้ประดับที่สวยงามนะครับ แล้วคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ Lung-Pho-Or ก็พยายามจะทำคลิปให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ